สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับ iiamearng Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เอิงจะพาทุกคนมากินอาหารเกาหลีกันค่ะ ชื่อว่าร้านอะไรเอ่ย
สุระ
เป็นอาหาร
เกาหลี
หมูย่างเกาหลี ราคาเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงว่ามีราคาประมาณเท่าไหร่กันบ้างนะคะ ไปกินกัน
150กับ319 บาทตัวนี้ค่ะตัวนี้จะเพิ่มเป็นเตาไข่ชีสค่ะลูกค้าจะได้เตานี้แล้วก็เตาไข่ชีสแล้วก็เป็นหมูตัวนี้เพิ่มมาแต่ว่าของปิ้งย่างจานทั้งหมดก็จะประมาณ250แต่ว่าจะเพิ่มแค่เตาไข่ชีสแค่นั้น จะเอาไหมล่ะ มันเหมือนกัน แต่คนชีสจะกินได้ไหมแค่นั้น
250 5ท่านนะคะ ค่ะ ก็ เราเลือกเป็นเซต250นะคะ เพราะว่าสมมติถ้าเป็น319อ่ะ มันก็คือจะมีชีสกับไข่เพิ่มมา อุ้ย นี่เป็นเตานี้ ว้าว
นั่งเหมือนวันนั้นเหรอเนี่ยตัง
ทุกคนคะ เราขอยืม คติประจำใจพี่อเล็กธีรเดชบอกว่าเรื่องกินเราจริงจังเราขอเก็บผมก่อน
นางกินได้น่าอร่อยมาก นางกินแบบ เด็กอ้วนอ่ะมึง ก็คือคนกินปกติเขาไม่กินแบบนั้นนางเป็นเด็กอ้วนมาก่อน เออนางเป็นเด็กอ้วนมาก่อนอ่ะแล้วคือแบบนางกินเป็นเด็กอ้วนอ่ะคือแบบมึงน่ากินน่ากิน
นี่น้ำชานะคะ ก็คือแบบเกาหลีเกาหลี
เนี่ยมึงจะได้นั่งตรงมาแล้ว ยา
มาแล้ว ทุกคนคะ เราจะบอกว่าเราชอบอันนี้มากเนี่ยเราชอบน้ำซุปนี้มาก ขอชิมก่อนนะ มันเป็นน้องที่แบบเป็นยำเหรอเขาเรียกอะไรอ่ะ
ยำผัก
แล้วก็ มันจะไม่เหมือนที่อื่นทุกคน ที่นี่จะใช้ตะเกียบแบน
เกาหลี Korean style
โคเรียนแบบเกาหลีจริงๆที่เขาใช้ก็ตะเกียบแบนอะแต่ว่า ช้อนอะมีความเป็นไทยนิดนึง ก็คือมันจะเรียวๆหน่อย
ต้องย่างพริกไหม หรือว่าย่างแค่กระเทียม
ไม่ย่าง ย่างแค่กระเทียมจ้ากิมจิเหรอ เอาด้วยได้ไหม เพิ่มกิมจิเป็นสองก็ได้ นี่อันนี้เป็นลูกชิ้นนะทุกคน ลูกชิ้นเย็นๆอ่ะ อันนี้เป็นสลัดว้าวว้าวว้าวแม่ลองชิมสลัด สลัดอันนี้มีแคนตาลูปมีมะละกอมีสับปะรด
คุณลิ้นดุน เอาลิ้นดุน ใช่ไหม
เดี๋ยวเรากิน นี่
ที่นี่กับที่โน่น
มันนิ่มแม่กินได้ อร่อยอ่ะทุกคน อร่อยมาก มาเชียงรายมากินนะทุกคน
อร่อย
ถ้าใคร in love กับอาหารเกาหลี อันนี้มีซุป
สี่แยกแม่กรณ์นะไม่ใช่บ้านดู
สี่แยกแม่กรณ์
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หมูอันนึง จีไหม
เฮ้ย อันนี้มันคือต้มอะไรอะ
ซุปมึงซุปแบบ
เต้าหู้เหรอ
ไม่ใช่เต้าหู้ ซุปมันอะมันกับเห็ดอะ
เห็ด อ๋อ มันกับเห็ด
มันสับปะหลัง
อร่อยต้มจะเปื่อยเลย
พริกเลย
คือเหล็กบาดตรงเนี้ย แล้วมันเป็นแผลอะไรแบบเนี้ย แต่ชอบจริงว่ะ
มันไม่ใหญ่เลย ขอเขาเพิ่มได้ปะ ได้ดิมันเป็นบุฟเฟ่ต์ อร่อย
ตอนนี้เรารอหมูสุกอยู่นะ เดี๋ยวหมูสุกแล้วเดี๋ยวไปดูกัน
อ่า อ่า อร่อยไหม อย่าให้ไหม้นะแม่ถ้าไหม้ก็ปิดไฟเลยเพราะว่าเราไม่อยากกินไหม้ เอ้ย แล้ว
ก็คือ enjoy แหละ อร่อยอ่ะ
ยังไงนะ เอาใส่ปากซิ
ปกติอ้ำใหญ่กว่านั้นไม่ใช่หรอ
ร้อน
แล้วก็ต้องกินกับผักเครื่องเคียง นี่ทุกคนคะเราใส่กระเทียม เราใส่หมู
น้ำจิ้มอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เติมเลยนะคะลูกค้า
ค่ะขอบคุณข้าวทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ข้าวเกาหลีด้วยอ่ะใส่มอเกซึมิดาหย่อยปะ
เอ๊ะเราไปกินไม่ได้
ใส่มอเกซึมิดา แล้วเราก็ใส่พริกนะทุกคนนะคะ ข้าวนี้เป็นบุฟเฟ่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะข้าวจะฟรี
ขอบคุณค่ะ
พี่คะเอาข้าว
เดี๋ยวจะมากินหมูกับข้าวบ้างนะทุกคน นี่ แล้วก็ โปะด้วยกิมจิ อร่อยจนเครียดอ่ะงงปะ
ฮะ
อร่อยจนเครียดเลยอ่ะ
อร่อย อร่อยกว่าที่เราไปกินอาหาร
แกบอกว่าอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ
เอออร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ
เพราะว่า
พูดเหมือนแม่กูเลย
เราย่างไม่ไหม้ด้วยแล้วเรา
ไอ้พูดเหมือนป้ากูเลย
ไม่อึดอัด
คือมันกินแล้วมันแบบ มันอร่อยอ่ะทุกคนต้องมากินนะ น้ำจิ้มซอสอร่อยทุกคน เราให้มากินที่แม่กรณ์นะอย่าไปกินที่บ้านดูบ้านดูมันเล็กมากเลยอ่ะ มันทำให้เราอึดอัด
ก็ถ้าไม่สะดวกไง กินที่นู่นก็ได้
ถ้าอยากกินแบบจริงๆอ่ะก็กินที่นู่นก็ได้
แต่ว่า
แต่ว่าแนะนำที่นี่มากกว่า มึงชอบน้ำจิ้มไหนกันอ่ะ
ไอ้ส้มไอ้ส้ม
น้ำจิ้มซีอิ๊วอ่ะอร่อยนะ
ฟิวอร่อย กินกับข้าวฟิวอร่อย
ลองกินดู ทุกคน เราขออนุญาตไปกินก่อนนะ
ไม่มีคนแล้วมึง
บ๊ายบาย ไอ้ยังกินไม่เสร็จอีกเหรอ ฮะ มึงจีจี้อิ่มยัง
มาอิ่มแล้วอันนี้ให้ไอ
อิ่มแล้วแอมอิ่มยัง อิ่มยัง เนี่ยทุกคนคือเราอิ่มกันแล้วเว้ยแต่ไอ้อะ คือยังไม่อิ่ม ไอ้
หมูกับหมูอ่ะหมูกินหมูอ่ะ
พอแล้ว อะไรนะ
หมูกินหมู
ไม่เมื่อก่อนที่พวกมึงกินกันน่ะกูนั่งกินสลัดแล้วอย่าบอกนะว่าไอ้พวกมึง
อย่าว่าเพื่อนกู
อันนี้คือสลัดมันหมดเลย
กินเยอะ จัดการมัน
โอ้โห ไอ้เมื่อกี้สลัดหมดเลยเหรอ นั่นน่ะกี่ถ้วยนั่นน่ะหกปะ
เฮ้ยอย่าว่าเพื่อนกูเพื่อนกูกินแค่1 2 3 4 5นอกนั้นเพื่อนกูกินหมดเลย
เอาวิ่งอีกนิดนึง
อุ๊ย
กูเล่น
น้ำชาตัดเลี่ยนได้ดีมากเลยทุกคน
นะครับ
กินชายังไงให้เหมือนกินเหล้า ฮะมันกินชายังไงให้เหมือนกินเหล้าเออ
หลับสบายวันนี้
ไม่หมดไม่หมดตัวเล็กคอร์ด ไม่หมดหายละก้อนเดียวนะ เด็กแป้งขนาดนั้นนะไม่หมด
มึงไอ้ที่สีแดงอ่ะมันคือกด record
ใช่แต่ว่า
หน้าโง่
จุกอ่ะ
ด่าคำนี้ฟ้องได้นะ
ฟ้องใคร
เขาบอกว่า
ฟ้องแม่
ลงศาลเอาเงินมาใช้เอง
จริงเหรอนางงูไม่ได้กัน
ก็กูก็ฟ้องให้แอมฟ้องมึงกลับได้เพราะเมื่อกี้มึงพูดว่าเหยียบหน้า
ตั้งแต่ยืนบอแล้ว เนาะ
คือมึงโดนเยอะกว่า
มึงเช็คบิลโอ้ยเพื่อนเช็คบิลแล้ว
วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอวันนี้ก็ ขอจบ vlog นี้ คลิปนี้คลิปที่ เราได้พาทุกคนมากิน
ไม่มึงลิปซิงค์
ไอ้มาเร็ว โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะเอิงก็ขอจบคลิปนี้ ไว้เพียงแต่เท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปประมาณนี้กันนะคะถ้าเอิงทำผิดพลาดประการใด ก็ขอขอบคุณ
หัวเราะให้ตรงไม่ได้ หัวเราะไม่ตรงมาก มีเสียงด้วยดิ
ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่น่ารักทุกคนที่พาเรามากินอาหารมื้ออร่อยแบบนี้มากๆเลยนะคะ
น้ำตาไหลน้ำตาไหลเอ้ยน้ำตาไหลเลย
เราก็ ไม่ตรงแล้ว เราก็ ขอจบบล็อกนี้เพียงเท่านี้ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ถ้าชอบ ก็อย่าลืม กด แชร์ก่อนนะคะ แล้วก็กดไลค์กด subscribe ได้ที่ช่อง iiamearng นะคะ นี้เอิงและเพื่อนๆก็ขอลาไปก่อน ถ้าชอบ หรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายเอาบ๊ายบายบ๊ายบายพวกมึงบ๊ายบาย และหน้าคนภาค ร้องไห้ บ๊ายบาย หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะบ๊ายบาย มื้อนี้สนนราคาที่ 1,250 นะคะ